มดแดงไฟกัดนั่นนะ
เออมันมึน
โดย มันก็
มันยังมึนอยู่
โดย
เออ
จักยามใด
เป็นเจ็บๆบ่
เจ็บมาแล้ว
หรือหรือหรือมึนอย่างเดียว
มันเจ็บมาแล้วยาย
เจ็บมาเลย
มันเจ็บทั้งเจ็บทั้งมึนนั่นแหละ
เออ
จักยามใดแล้วสิได้ย่างได้คือบ้านคือเมืองแล้วแหละ พอได้แต่ซ้ำนี่แหละ เบิ่งกันอยู่นี่แหละไปมา
อ่ะพี่น้องเนาะเปิดภาพขึ้นมาก็อยู่ที่อันเฮือนพ่อเฒ่าวันไซพี่น้องเนาะ มามื้อนี้ก็ ในรอบรายเดือนเด้เฮาก็มาพี่น้องเนาะอืมก่อนอื่นก็ทักทายสบายดีเด้อพี่น้องกันเบิดสุผู้สุคนเบิดสุหม่องสุบ่อนพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ก็คือสิจำกันได้พี่น้องเนาะพ่อตู้วันชัย กับแม่ตู้อัน ปันพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้มามื้อนี้มาธุระเวียกทางนี้ก็เลยแวะมาหาเพิ่นพี่น้องเลยเนาะ อ่าพี่น้องเลยเบิ่ง เฮือนเพิ่นก็ยังแน่นหนาดีอยู่พี่น้องเนาะสองสามปีแล้วสามปีแล้วเฮ็ดเฮือนเพิ่นนี่ พี่น้องเนาะก็ถือว่าเฮิงเติบแล้ว ก็เพิ่นก็ดำเนินชีวิตก็บ่มีพี่น้องเนาะ เออมาอัปเดตเบิ่งว่าเมียของเราน่ะ เป็นจังไดพี่น้องเนาะหันแล้วบ่หลังจากที่ หลังจากที่อัน รถชนในครั้งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮ็ดแล้ว อ่าแต่เอา สบายดีเด้อลุงเด้อสบายดีสบายดีเอ้ายับกันหน่อยจังหน่อยเด้อ
สบายดี โดย
อืม อ่า เป็นเป็นจะได้อันเมียเจ้าย่างได้แล้วบ่
ยังแหละยายยังนั่นแหละ
บ่
เป็นจะได้
ยังนั่นน่ะเพราะแต่ว่าดูกจอดซื่อ
อืมกระดูกจอด
ๆโดย
แต่ว่าย่างยังทันได้ได้บ่
ยัง เวลาอันน่ะซักไม้ก็เท่าซักไม้ขาคนนั่นมันแหละ มันเป็นแบบมึนน่ะที่ว่า
เดินไฟครบ
อันนี้นะมดแดงไฟกัดนั่นนะ
เออมันมึน
โดย มันก็
มันยังมึนอยู่
โดย
เออ
จักยามใด
เป็นเจ็บๆบ่
เจ็บมาแล้ว
หรือหรือหรือมึนอย่างเดียว
มันเจ็บมาแล้วยาย
เจ็บมาเลย
มันเจ็บทั้งเจ็บทั้งมึนนั่นแหละ
เออ
จักยามใดแล้วสิได้ย่างได้คือบ้านคือเมืองแล้วแหละ พอได้แต่ซ้ำนี่แหละ เบิ่งกันอยู่นี่แหละไปมาใส่กับ ได้พาไปพามาเลย สิว่าไปตามใจคือแต่เก่าแล้วแล้วแล้วไปบ่ได้
บ่ บ่ได้บ่
ไปบ่ได้แล้วแล้วแหละ
อืม
แต่เก่าโยไปจะว่าเบิดมือเบิดเว้นไปแล้วจึงได้มาอันนี้ไปบ่ได้ ไปประมาณว่าชั่วโมงหนึ่งหรือว่าชั่วโมงปลายก็กลับคืนมาเลย คือว่าเฮือนเก่า ทางนี้อยากกินน้ำกินได้เด้อยากกินข้าวกินน้ำเด้ บ่มีผู้หาให้กินก็แต่คืนมาเลย
เราก็เจ็บเนาะ
โดย บ่คือไดแต่กี้มันโยมัน อยู่ทางไปเนาะ ไปมาสะดวกกว่าใจ ทางเพิ่นก็บ่ได้เจ็บทางเฮาก็บ่ได้เจ็บแล้วก็อยู่ทางไปแหละ
เอ
<laughs> นี่ก็
อย่างบ่ได้เลยเนาะ
แนวแหละ
อืมยังบ่ได้เลยนะ
เออได้แต่ใช้ไม้กันเท่าบ่
โดยได้ไม่ได้ไม่สะอันขาคนนั่นแหละนะ
เวลามันอยากไปนั่นไปนี่ได้ใช่
อยู่กลาง ก็ซักไว้ก็อัน
ผัวขน้อยแล้วไป
ไปทางกลางบ้านกับได้อยู่เสยแล้วแล้วบ่นั้น สาวอยู่นะ อยู่ซั่นล่ะไป บ่มีล้อแนวอื่นเด้อซั่นมีแต่ล้ออันนี้มีแต่เลี้ยวเลี้ยวใส่ล้ออันนี้ ไป
ยู่ไปบ่เจ้ายู่
โดย โดย
โอ้
เวลามันอันเพิ่นจะไปหลิ้นไปเที่ยวนะกลางบ้านกลางเมืองอะนะไปหลิ้นหมู่ ไปสะดวกพอใจนะครับอยู่ไป บ่อยู่ไปบ่จักเฮ็ดไดอยากไปเนาะเลยเอาไป
ต้องได้ยู่ไป
แม่น อยู่ไปไป เพิดเพลินไปนำ สะดวกหัวใจมันไปนำนั่นแหละ
คันเพิ่นอยากไปน้ำแล้วเอาเพิ่นไปน้ำบ่เจ้านะ
ไปไสยา
ยังไปหาเก็บกระป๋องคือเก่าอยู่บ่
คือเก่าหั้นแหละยาย
แล้วไปขึ้นเล็กน้ำเวียดไปซั่นน่ะเนาะ
โดยขึ้นเล็กกับมันบ่สู้ขึ้นได้นี่แต่ข้าเขา จับมากันอันนี้ครูเข้าคุกเลย
จับบักกูกับน้องมันเลย
เลิกแท้เลยเลยไปไหวไว้เอ้าจับบ่มีไปซื้อขายได้ยะ
จับไปหยังล่ะ
อืมจับบ่มีใบซื้อขายเหรอว่าเขาว่า
มีแต่ไป
จะ
ตำรวจนะ
ท่องเที่ยวติ
เออเขา
ใบท่องเที่ยวมาแต่เวียดพู้นน่ะ
เขาเขามาจับเวียด
แม่นบ่แม่นจับก็ได้
แบบว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นเฮ็ดงานผิดกฎหมาย
<laughs> โดย มาว่าขลาดว่าไปท่องเที่ยวไปขลาดว่าถือคือว่าขายโยกงาบคอเลยตำรวจ ฮะ
เอออยู่บ้านนอกก็จับคือกันเนาะ
แม่น
จับเวียดก็ได้เนาะ
<laughs>
คิดว่าบ่จับเวียด
โอ้บ่เหลือ
แต่ว่าเท่านี้แล้วเพิ่นมีบ่
ไอ้ไผบักเครื่องนี่บ่
เครื่องนะ
เออ
เอ้าตัดชาติเป็นคนลาวเด้
มันถ้าถ้าเป็นคนลาวเลยนะยาย
แม่นบ่
เออ
โดย
คันเราเมื่อแล้วแม่นได้เฮ็ดใบท่องเที่ยวเมื่อบ่น่ะ
บ่
เออ
เมื่อเมื่อมันเมืองมันมันก็เฮ็ดอันมันหยังก็มันมีบัตรสองบัตรเด้ อันน่ะบัตรประจำตัว
ถือช่องสัญชาติ
แม่น
ถือได้บ่บัดนี้เนาะพี่น้อง
ได้ <laughs>
แล้วมันอยู่เฮิงอีหลีได้มันสิบปลายปีเลย
แม่น สมมุติว่าเมื่อพุ่นมันก็ถิ่มบัตรทางเรา เอาแต่บัตรละอันบัตรเวียดนามแล้วอยู่ มันก็ค้างไว้
เออ
แล้ว มาพี่มันก็ถิ่มบัตรมัน บัตรนั่นเวียดนามมาใส่บัตรลาวแล้ว มันสองสัญชาติ
คันนั่งก็มองพอเจ็บได้ไอ้นางขน้อยไปซะคันนั่งเหยียดอยู่แบบนี้ใช่ไหม
นั่งเหยียดบ่เจ็บบ่
ฮะ
นั่งเหยียดน่ะบ่เจ็บ
อืมคันเหยียดหาบ่เจ็บแห้งปานใดคันเหยียดน่ะ
มันลงเจ็บเด้
อืม
มันลงเจ็บมันบ่เจ็บ ถ้าว่าบ่ลงเจ็บก็คือว่าหั้นแหละมันก็ มันเอียงๆเด้สัญญา
เอองัวเขาก็มาเอาเลยน้องงัวเนาะ
โดย งวกเอาไปแล้ว จบเกมบ่มีหยังเกิดขึ้นบาดนี้
เออ
ยังแต่ว่าขอโทษนำยายังแต่ข้อ <laughs> คอกไปซักขอก ขอกใส่งานมันหยังบ่ได้เนาะ
แม่น
บอกขอโทษนะอันนี้มีแต่ มั่งมาดังไผเท่านั้นแล้วไว้พี่ซะ บ่มีประโยชน์เลยเด้
อ่าลำบากเนาะเก็บกระป๋องก็ได้ขายอยู่บ่
ลำบาก ได้ขายได้เทื่อซ้ำเก่าอะไรหายได้เทื่อละ หาเทื่อละสิบเทื่อละยี่สิบไปนั่นแหละ
แต่ละมื้อน่ะบ่
บ่พอสิได้หลายเออ พอได้แก้ หันได้กี้ได้แก้นี่แหละหันได้ไปก็บ่ได้ไปคือจังซี่ก็คือจังซี่แหล้วนี่ก็โจโลแหละบ่มีหยัง
ไปอยู่ล้อไปเนาะ
โดย
ขี่รถถีบไป
โดย
คันขี่รถถีบไปเพิ่นไปนำบ่ได้
อยู่ อยู่ล้อกันอยู่เพิ่นนี่ก็ไปป้าอยู่อันนี้เฮือนชาวบ้านเขาป้าเฮือนชาวบ้านเขาพาเขาเด้ แล้วก็ไปแล้วบัดนี้ ทั้งล้อทั้งรถถีบเลยเอาขึ้นล้อนี่ ไปพร้อมเดียวเลยก็สิว่า
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งเทิบง่อนขน้อย
เอาล้อไปแล้วกลับมาเอารถถีบซักซ่าอีก
ตัวหนึ่งเทิบง่อนขน้อยขน้อยเจ็บดี
เอาไปพร้อมเดียวเอาไปไปเดียวแล้วก็ไปป้าอยู่เฮือนเขาแล้วก็ เอารถถีบลงเอารถถีบลงแล้วก็เอาเพิ่นลงเอาเพิ่นลงแล้วก็แล้วเรียบร้อยแล้วก็ไปแล้วบัดนี้ หาเก็บแหละ บ่หากับประเทศได้บ่ได้กิน หา
เออ
หาไปนั่นแหละ พอพยายาม จนว่า พื้นมาซำนี้แหละยาเอ้ยความทุกข์อ่ะ
ก็ยังดีกว่าแต่ก่อนเนาะ
แม่น ยังว่าดี กว่าก็ได้ว่ายังได้ดีว่าบ่ได้เฮือนอยู่ได้ดินอยู่ ตะกี้โอ้ยคือผ่านมาแหละคือเว้าสู่ย่าฟังเลย ก็เล็กก็น้อยอยู่ ก็ด่าก็ปล่อยอะนะ
อืม
เฮ็ดจังซั่น ผิดก็ตามนะบ่ผิดก็ตามนะนี่ข่อยต้องด่าเจ้ามื้อนี้ เฮ็ดได้ซะ ถ้าอดอดไปอดมาก็เลยผ่าน
ก็ยังใครกลัวเนาะนี่ยังว่าพอได้ปลูกมะเขือกิน
โดย แม่น พอได้แก้
เล็กก็บ่ได้ไปขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ
อืมบ่ได้คืนยาย
เฒ่าแก่โดนตำรวจจับเบิดสองเลยบ่
<laughs> เบิดสองอ้ายน้องเขาเลย
อืม
<laughs>
จับไปแล้วเขาส่งเมื่อแล้วบ่จักปานนี่เนาะ
บ่อยากเด้ บ่รู้เด้ตัวนี้ มันก็สิส่งแหละ แบบคนลาวไปหาเมืองไทยนี่แหละ ไปผิดกฎหมายเขาก็ส่งคืนมา แค่นั้นแหละ
แม่น คันอันนั่นเขาก็ส่ง ส่งส่งกลับประเทศแล้วก็แม่น ตัดบ่ให้เขามาประเทศอีกบัดนี้แล้วอันบ่อนนั่นได้ไผเอาซะเดี๋ยวนี้
แม่น บ่ได้
บ่อนห้านขายเหล็กเขาแล้ว
ยังพ่อมันอีกมาต่ออยู่
ฮะ
ยังพ่อมันได้มาต่ออยู่
พ่อมันมาบัดนี้
แม่น
จับลูกแล้วพ่อมา
แม่น
อ้าว
พ่อกับแม่มาอยู่หั่น
เออ
พ่อกับแม่มาอยู่หั่น ก็ยังบ่ถึงอีกหมอนี่ก็สิเสร็จอีกแล้วก็
ใช้ลูกพวกนี้เขาเจ้าบ่ได้ไปดิ้นพวกนี้
หากแต่ว่าพวกนี้เขาบ่ได้เที่ยวบ่ได้ไปลิ้นอยู่แต่บ่อนเก่า
เขาบ่ได้ไปดิ้นได้แม่ก็โต
ประตูก็อัดอยู่ตลอดนะยายเดี๋ยวนี้บ่ได้ไขเด้
บ่ใครคือเก่า
อืม
อืม
ก็ลาว่าเฮามีเล็กมีหลาสมมุติว่านะ ไปก็ได้ห้องเอาเขาจะออกมาหา เขาบ่ห้องเขาบ่ออกมาหาเด้ออกมาก็เขาเบิ่งหน้าก็ได้ เขาจื้อคนได้เขาจะมาบ่จื้อคนเขาบ่เอาออกมาอีก
ก็เขามาหยังเนาะ
อืม
เขามาเฝ้าลูกเขาลูกเขายังบ่ได้ออกบ่จัก
จั่งซี้แม่น
เวียดนะเนาะ
เวียดเวียดทั้งหมด มีคนลาวเฮาจักคนอยู่หั่น
อืม
ไปหึงเติบไปแล้วแต่เขาจับมันไป
เป็นสองเดือนแล้วบ่จัก
โอ้ยกายกายสองเดือนแล้ว คุณน้อยคิดว่ามันสิแม่นเมื่อเมืองมันคืออาญาว่าเท่าใด มาเมื่อแล้วก็มาบ่ได้ก็แล้วแหละบัดนี้
ครับ แม่น
ก็หากินหาอยากอยู่พุ่นแหละ
เบิดแล้วเบิดอันบ่อนขึ้นเหล็กแล้วเจ้าก็บ่ได้เนาะ
เออหมดแหละ
แต่ก็พอได้ไปรับจ้างมัน
หมด บ่มีทางไปทางมาแหละ
เพราะมันก็เฮ็ดผิดกฎหมายลีเด้เวียดกะ
เออ มันนี่นะมันมาเสียหลักบ่อนซื้อของเถื่อนน่ะนะของเงินเขาลักไปเนี่ยยา
มันไป โอ้เขาลักมา
แม่นบัดนี้ลักมาแล้ว มันแบบ เผยแพร่ฮอดอันพุ่นบัดนี้ฮอดเมืองฮอดพวก ตำรวจเมือง มันโด่งดังไปฮอดพุ่นเด้ซะ หมอนั่นลงมาลงมาแล้วยุ่งเลยบาดนี้
สืบต่อเลย
แม่น เอาเจ้าตลอดบาดนี่นั่นได้
เชียร์บ่ได้บ่ได้น้อยจังนี้เถอะที่
ผิด ผิดกะไหมบ่ผิดกะไหมเอาอยู่อันแล้วบาดนี่โอ้ว่าจุนี่ก็ที่จุหนึ่งอีกแล้วบาดนี่ว่า
โอ้มันก็ผิดแล้วมาอยู่แบบนั้นเลย
อืม
จะมันหมอจะว่าหมอไปเที่ยวเนาะ
ไปพ่อกับแม่มันนี่บ่ได้ไป
บ่นะหมอนั่นนะ
เออไปแท้
บักกูกับน้องมันให้ไปเนี่ย
มัน
คำวัยรุ่นเด้ซะ
โอ้เขาเป็นวัยรุ่น
แม่น
เขาไปเที่ยวดู
แม่น วัยรุ่นก็วัยรุ่นเด้ ผู้น้องก็
นี่ก็พ่อวินว่า
ผู้น้องก็วัยรุ่นผู้อ้ายนี่ก็วัยรุ่น ไผ
คนมาถามมาถาม
บ่แม่นเพิ่นมาแล้ว
ลำบากแล้วตัวคนใช้เจ้าเนาะ
โอ้ยลำบากเลย แต่กี้ยังว่า พอได้แก้ ได้แก้อยู่บ่ได้โอ้ ได้มาเดือนเทื่อละเล็กละน้อยก็ได้ขายบัดนี้ บอกขอโทษนำอีกครั้งหนึ่ง ได้เป็น <laughs> เหลือเฮือนก็บ่ได้ขายอันเก่า บ่มีเงินขายเด้อซั่น <laughs>
แม่นแม่น ช่วงชัยเขามาเฝ้าแบบพวกเลขพวกอย่างเขาคายออกยังไม่ได้เบิดเนาะ
แม่น
หมอเวียดนะนะ
แม่น รถมันก็ยังสองคันรถนั่นใหญ่รถแต่มันซื้อมาเด้
รถชื่อหัวป้อมๆเด้คันหนึ่งสีเขียวๆอ่ะ
แม่น แม่น
แม่นบ่
แม่น
ชื่อมาจากแถวบ้านข่อยพู
<coughs> ยังขายบ่ออกเด้ มาว่าสิให้บักยังอยู่อันอันนี้บัดแข่งเฮ็ดมาซ้อม
จำบ่ได้บ่
จักเด้เลยเว้ากันได้บ่จักเรื่องเขาคนเวียดเว้าคนเวียดกับคนเวียดเว้ากันบ่ฮู้ภาษาเขา ไปกู
อืม ไผน่ะ
กู
กูป่วยเทือง
กูป่วยเธอ
โอ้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  หน่อไม้เตรียมไว้อัน แบบว่าไปหาข้าวหาหยังบ่
แม่น
โอ้โอ้โอ้
หาเขานี่แล้วมันจะก็อันเดือนสี่เดือนห้าแล้วเนี่ย
โอ้แบบว่ายามมันอึดหน่อไม้ก็เฮาก็เอาไปหาได้เนาะ
แม่น โดยยามนี้เอาไปกับ
บ่ได้
หมู่หัวควาย <laughs> แม่นยางน้ำยามหน่อไม้เอาหน่อไม้มาไปได้เดี๋ยวว่า
มัน แม่นมันยังอยู่เด้ เออ เจ้าหนึ่งแล้ววะนี่
แม่น หนึ่งสุกก็ได้ยาแล้วเรียบร้อยแล้วได้ เมื่อก็เป็นนิมิตล้างน้ำกับผ้าผ้าผ้าก็ต้มต่อ ต้มให้มันจืดนะนะ จืดแต่เล็กน้อยก็ได้การเลย
ใครเนี่ยแต่ได้เฮือนแน่นนาเนาะพ่อเฒ่าก็ไม่เฒ่าเนาะ
โดย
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 คันบ่มีเฮือนแน่นนานี่แฮงยาก
โอ้ยลมมาเดี๋ยวบอกขึ้นว่าสิญาติมันแล้วลมน่ะ
เออ แบบว่า
สวยบ่อย
มันขังน้ำเสามันนี่
แม่น
เสามัน
มันบ่ติงบ่นิ่งเลยยัง
ใหญ่ ใหญ่แฮง
เขาชีดามามันป้าดตัวไม่เท่าว่ะ งามงามเท่ตัวไม่เท่า
คิดว่าสิไปคั่วไปยังโอ้ยอย่าแม่อย่าแม่
เช่าเจ้าค่ะกับเจ้าทวงนะ
เออ
บ่มันบ่ติงแล้ว
เสาใหญ่ โอ้คันคันเดี๋ยวนี้น่ะเสาเราเป็น
ซ้ำเด้อ
สามสี่ แสนนี่บ่หลุดเด้อเดี๋ยวนี้
อืม
มันใหญ่แฮง มันบ่ได้ดอกเลยได้นี่ฮะ
แล้วแหละ
มีแต่ไม้จิกกับไม้ช่าง
ไม่หัง
มันเนี่ย
ก็ไม่แดง
เออไม้จิกอะ ใหญ่
เป็นจิกหล่อนได้นี่
สร้างเพิ่นก็เฮ็ดให้กับไม้อยู่เทิงก็มีแต่ไม้เฮาเอามาจากโรงเลื่อยเอามาจากของแท้โลด
แม่น
แต่ก่อน เฮ็ดแต่กี้เฮ็ดคักอีหลีสร้างเพิ่นก็เฮ็ดได้แบบอีหลี
คักแล คักแล
เรือนหลัง
คักเลยยังว่า
ยังได้อยู่บ่ภัยกัน
ยังไต่ได้อยู่นะ
โดยมันก็ได้นะ
เออทนอีหลี ทนอีหลีเอาเนาะ
โดยได้เลยไต่ได้ซื้อนี่
อืม
นี่ไป ยังซื้อ
ก็ดีดีกว่าบ่มีเนาะ
โดย พอได้บ่อนกินข้าวกลางคืนยอด
นั่นแล้ว
ดีกว่างมกิน
อืมอืมพี่น้องเนาะ ต่อเลยพี่น้องเข้าน้ำชามปลาได้ลุงเดี๋ยวนี้
ยังหน่อยนึง
ก็น่าจะปากัน
ยังหน่อยหนึ่งนะบ่
เออ
โอ
แล้วก็เขาเอามาให้ว่าเนี่ยหมู่คอหมู่หมู่ว่าให้
้ เออเออ
เขาสงสารแห้งหลายก็บ่มีเขากินแล้วก็อ้าวสิเอามาให้ดอกว่า
หมู่บ่
โดยหมู่เมียนี่แล้ว เท่านั้นน่ะ ก็จักสิกินไปฮอดเมื่อใดอีกต่อเขาก็ได้
อยู่บ้านได้นะหมู่เมีย
คนบ้านนี่บ้านเหนือบ้านน้อยบ้านน้อยตะเพนี่
เออบ้าน
ทาง
นั่นข้าวอีหนม
อืม
ปะปั่นนี่ให้ห้องให้ห้องน้อยได้บอกว่า
อืมให้หน่อย
ฉันหมู่ไปว่าอ้าตกตื่นมาอีกแล้วก็เฮ้ยผัว
อืม อืม
ได้ข้าวสี่ถ้วยบ่อันเมื่อวานนี่เขาเอามาให้
เออก็ไกลกว่าเนาะ
อืม
หน่อยก็ไกลกว่าบ่ได้
พอพอกินสืบมือไปแล้วอยากเฮ็ดได้แหละ
แม่นแม่นแม่น
พอ
น่ะเบิ่งในขี้โก้ก็ขึ้นหาเทือนบ่ดิ
เออกี่โคบ่
ขึ้นเฮือนงูได้ยาบ่เป็นขน้อยว่าเป็นนะ
แม่นบ่ โอ้ ขึ้นคูเฮือนแล้วงู
ยามฝนตกค่ะยาเอ้ยเอาเอ้ย
งูอันนั้นเด้งูขอบดงอันเนี้ยฮู้บ่
งูจังล่ะ
งูขอบดง
การป้องบ่
บ่มันแม่นการปอกงูอันนั้นเด้สิ่งอันนี้บ่แม่นสิ่ง
ตีนสินค้า
งูสีลายๆเห็นเด้ยา
เว้าผิดเอ้ยแม่นแม่นๆตีนสีขาแม่น
งูก็ แม่น งูขอบดง
มันน่ะลอยลุยลุยลุยออกมาลงป่องแล้วก็น้อยพัน พันขาดครึ่งเลยคือห่างเพิ่น
เออ
เขาก็ยังน้อยนี่แหละ
ตัว ตัวยาวได้อยากว่า เดี๋ยว เม็ดปลายพุ่นว่า ขึ้นมา
เบิดนี่จะสิกินใช่เด้บ่ดีเอ้ยบ่มีแล้วบ่ดีเอ้ย
ลุยๆขึ้นมาว่าอีว่า
อืมอืมอืม เปิดเลยพี่น้องเนาะ ลำบากลำบาก ยังแต่ว่าก็ใครกว่าเนาะ ชีวิตต้องดำเนินต่อมีแต่ว่าสู้ต่อไปเนาะ
แม่น
จักสิย่างได้เลยหรือบ่เนาะ
บ่ฮู้เลยข้าก็ตอบเริ่มบ่ถูกเดี๋ยวนี้
อาจย่างบ่ได้ตลอดชีวิตก็บ่จัก
<laughs> จักแหละจักว่า ถึกย่างบ่ได้ก็แล้วแหละจบเกมแหละ
จักแนวเฮ็ดคือกันเนาะ
เออ
ย่างบ่ได้แล้วก็แล้วแต่เวรแต่กรรมแล้วบัดนี้
ไป เบิ่งกันไปอยู่นี่แหละเฮ็ดได้
แม่น เฒ่าแก่แล้วเนาะ
เบิ่งไว้สิได้ ถ้ามัน ส่งเมือบ้านเมือเมืองไปคือเว้าแหละส่งบ่ได้ได้มาอยู่พี่แหละตกพี่แหละเป็นคนพี่แหละ
เออ
มือวันมือว่าก็ อยู่นำไผเออน้องก็บ่ได้มี
อืม
บ่มีเออน้องนะบ่ดีเอ้ย ทอดแต่ผู้เดียวคนละจนซื่อๆนะ
แม่นบ่
โดยมีมีแต่ขน้อย มีแต่ขน้อยอาศัยผัวนี่นะ
บ้านเมืองเจ้าบ้านใดบ้านแท้
บ้านบุญทันพุ่นเลย
นี่เนาะ
โดย
ทันตรงนี้ เออ
บ้านนาปะปอได้ยา
บ้านนาปะปอ
แม่นวัดพุทธันนั่นนาปะปอเขาฮ้องบ่สกสื่อ
แม่นบ่ แม่นบ่ปะปัน
โดย
เออ
ทิศนาคูนี่แหล้ว
ก็บ่มีเลยญาติพี่น้องก็ตายเบิดเลย
อืม
บ่มีไผ
ๆเอา
ผู้เดียวรถจนแต่ขน้อยนี่นะ
จังใดก็สู้ไปเรื่อยๆสู้นำกันแล้ว
อืม แม่น
เป็นจังใดก็ได้
ลำบากแค่ใดก็สู้ไป
แม่น
สู้จนกว่าหมดความสามารถ
แม่นสู้จนสิตายป้ากันพุ่นล่ะ
แม่น
โอเคบัดนี้เดี๋ยวแล้วเวียกก่อนเดี๋ยวจะออกไปซื้อมาให้แป้งนัว
โดย
แล้วเวียกแล้วการเขาก่อนโอเคสบายดีเด้อสู้ต่อไปเด้อี
โดยโดยโดย เออสบายด
โดย